ออกมา ยังทำธุระไม่เสร็จ <laughs> เนาะอายหรือเปล่าที่มาแอบมองหนูเขาจะกลบจนแน่ใจว่าสะอาดดีไม่มีกลิ่นค่ะไม่มีกลิ่นรบกวนใครเขาถึงจะหยุดค่ะ เห็นไหมคะค่ะเขาก็ออกมาแล้วพอเขารู้ว่า
ค่ะจะพานี่ค่ะ มาทำความสะอาด ส้วมของน้องเหมียวนี่ค่ะ
ก็ออกมา ยังทำธุระไม่เสร็จ <laughs> เนาะอายหรือเปล่าที่มาแอบมองหนู
บ่อยๆค่ะ นี่ค่ะ
เห็นไหมคะ น้องเขากำลังใช้งานอยู่ค่ะสะอาดดีแล้วเขาก็ออกมา
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนี้ ตัวนี้นี่ค่ะเจ้าของห้องส้วมไหนดูหน้าหน่อยสิไหนดูหน้ากัน ดูหน้ากันเจ้าของห้องส้วม
ที่รักเข้าห้องน้ำเสร็จหรือยังลูกทำธุระเสร็จหรือยังคะน้องกำลังทำธุระอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> มาออกมาลูกเสร็จ
เสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าไปเพื่อที่จะให้เขา เข้าไป ใช้งานได้ค่ะ
นะคะ พอน้องเสร็จแล้วน้องก็จะทำการกลบของตัวเองค่ะ เขาทำเสร็จแล้วเขาแมวเขาก็จะกบของเขาเองนะคะ ค่ะเขาจะกบของเขาเองค่ะ
ค่ะจะพานี่ค่ะ มาทำความสะอาด ส้วมของน้องเหมียวนี่ค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะเจ้าของห้องส้วมไหนดูหน้าหน่อยสิไหนดูหน้ากัน ดูหน้ากันเจ้าของห้องส้วม
ทำธุระส่วนตัวนะคะ ค่ะเขาก็จะ เขาเป็นแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดค่ะ เขาทำเสร็จธุระเสร็จแล้วเขาก็จะใช้
เข้าไปแล้วเจ้าของห้องส้วมเข้าไปตรง
นี่คือวิถีชีวิตของแมว เวลาเขาตายที่อยู่ในกระบะ ที่อยู่ในห้องน้ำของเขาค่ะกลบกลบกลบให้หมดค่ะ
ตัวนี้นี่ค่ะเจ้าของห้องส้วมไหนดูหน้าหน่อยสิไหนดูหน้ากัน ดูหน้ากันเจ้าของห้องส้วม
เอาทราย ทำธุระน้องทำธุระเสร็จแล้วน้องก็จะเอาทราย ไปกบเองค่ะ เสร็จยังคะ ในห้องน้ำของเขา เอาทราย ทำธุระน้องทำธุระเสร็จแล้วน้องก็จะเอาทราย ไปกบเองค่ะ เสร็จยังคะ เขาทำเสร็จแล้ว เขาแมวเขาก็จะกบของเขาเองนะคะ ค่ะเขาจะกบของเขาเองค่ะ ก็ออกมา ยังทำธุระไม่เสร็จ <laughs> เนาะอายหรือเปล่าที่มาแอบมองหนู สะอาดดีแล้วเขาก็ออกมา ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนี้
นี่ค่ะ สะอาดเรียบร้อยแล้วเป็นทรายของเราสำหรับใส่ส้วมของน้องแมวนะคะเพราะแมวเขาจะชอบสะอาดค่ะเราต้องทำความสะอาดให้เขา ค่ะจะพานี่ค่ะ มาทำความสะอาด ส้วมของน้องเหมียวนี่ค่ะ ค่ะ
ทรายที่อยู่ในกระบะที่อยู่ในห้องน้ำของเขาค่ะกลบกลบกลบให้หมดค่ะ
<laughs> นี่เขาชื่อว่าที่รัก เขาส้วมค่ะ นี่เขาจะ เป็นเปลี่ยนตัวอ้วนกลมเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะสะอาด
น้องจะทำความสะอาดของโดยก็ออกมายังทำธุระไม่เสร็จ <laughs> เนาะอายหรือเปล่าที่มาแอบมองหนูที่รักเข้าห้องน้ำเสร็จหรือยังลูกทำธุระเสร็จหรือยังคะน้องกำลังทำธุระอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> มาออกมาลูกเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะสะอาด ค่ะจะพานี่ค่ะ มาทำความสะอาด ส้วมของน้องเหมียวนี่ค่ะ
นี่คือวิถีชีวิตของแมว เวลาเขา
<laughs>
เห็นไหมคะ น้องเขากำลังใช้งานอยู่ค่ะ
เข้าไปแล้วเจ้าของห้องส้วมเข้าไปตรง
นี่คือวิถีชีวิตของแมว เวลาเขา
สะอาดดีแล้วเขาก็ออกมา ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนี้
นะคะ พอน้องเสร็จแล้วน้องก็จะทำการกลบของตัวเองค่ะ ในห้องน้ำของเขา แอบมองหนูทำธุระในห้องน้ำ <laughs> ในห้องน้ำของเขา
ค่ะ
เห็นไหมคะ น้องเขากำลังใช้งานอยู่ค่ะ
สะอาดดีแล้วเขาก็ออกมา ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนี้ บ่อยๆค่ะ นี่ค่ะ สะอาดเรียบร้อยแล้วเป็นทรายของเราสำหรับใส่ส้วมของน้องแมวนะคะ เพราะแมวเขาจะชอบสะอาดค่ะเราต้องทำความสะอาดให้เขาบ่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะสะอาด น้องแมวตัวนี้นี่ค่ะเจ้าของห้องส้วมไหนดูหน้าหน่อยซิไหนดูหน้ากัน ดูหน้ากันเจ้าของห้องส้วม
นะคะ พอน้องเสร็จแล้วน้องก็จะทำการกลบของตัวเองค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าไปเพื่อที่จะให้เขา เข้าไป ใช้งานได้ค่ะบ่อยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะสะอาด
เขาทำเสร็จแล้ว เขาแมวเขาก็จะกบของเขาเองนะคะ ค่ะเขาจะกบของเขาเองค่ะ เขาจะกลบจนแน่ใจว่าสะอาดดีไม่มีกลิ่นค่ะไม่มีกลิ่นรบกวนใคร